ลูกที่6แล้วโอ้ย
อย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งเร่ง
โอ้โห
เออเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
แข่งกันมาตั้งแต่เช้า
<laughs> กันตั้งแต่เช้า ยังไม่จบยังอีกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
โอ้โห
โอ้ตัวนั้นวิ่งดีนะ
ฟิลิปปินส์หรือเปล่าที่ตัวเล็กๆนะ ที่กระโดดสูงเมื่อกี้
มาแล้วเดี๋ยวเร่งเดี๋ยวเร่งรอมือสุดท้าย
มาไหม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 มามาไหมมาไหม โอ้โห โอ้โห ได้ที่2นะครับ
เป็นรายการที่ 5 นะคะที่เป็นรายการที่ 5 ของนักทศกรีฑาค่ะทำการ
โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้
50 ดีครับ
แข่งขันในวันนี้ทั้งหมด 5 รายการตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ 9 นาฬิกาเป็นต้นมาค่ะ
เกมนี้สะสมคะแนนนะ <chuckles> ใครทำคะแนนได้ดี
พวกเขาทำการแข่งขันทั้งลู่และลานนะคะและนี่คือรายการสุดท้าย
เฉลี่ยกันทั้งหมดนะฮะ
สำหรับวันนี้รายการที่ 5
นี่วิ่ง 50ดีนะครับเนี่ย
สุดยอด
พรุ่งนี้มาเชียร์กันต่อนะคะอีก 5 รายการค่ะ
ไม่ได้ธรรมดา ยอด
โอ้โห
จึงจะได้ทราบนะคะว่านักกีฬาท่านใดจะได้เป็นเจ้าของเหรียญทองทศกรีฑาใน
กำลังไปนี่เพลินเลย
กีฬาซีเกมครั้งที่ 33 นี้ค่ะ
ที่หนึ่งน่าจะอยู่ 9 วิ